ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า วันนี้เป็นวันศุกร์ต้นเดือน ก็ขอ อนุญาต เชิญพระวาจาของพระเยซูเจ้าที่เคยตรัสกับ นักบุญมาการิตามาริยาลากอก ที่ พระองค์ ได้ไขแสดง ว่าพระองค์ทรงรักมนุษย์นักหนา พระองค์บอกว่าเราให้ความรักสุดๆแก่มนุษย์ทุกคน แต่ก็ได้รับการโต้ตอบ ในด้านความรักนี้น้อยมาก เพราะฉะนั้นความรัก จะโต้ตอบ ได้ด้วยความรัก ไม่ใช่ไปทำสิ่งอื่นทดแทนแต่ต้องรักทดแทนเพื่อจะให้ความรักที่ พระเป็นเจ้าให้แก่เรานั้นได้บังเกิดผลในจิตใจของเราและในครอบครัวและในสังคมนะครับ อย่าลืม ทำกิจใช้ทดบาปของตนเองบ้าง อย่างเช่นอดอาหารสักมื้อหนึ่งในวันศุกร์เนี่ยเพื่อจะได้บ่งบอกว่าเออเราเนี่ยก็คือคนบาปขอสมาโทษต่อพระองค์ เพื่อลูกหลานของเราก็จะได้รับพระพรของพระองค์นะครับ วันนี้เรามารำพึงต่อในหนังสือปฐมกาลก็พูดถึงนางซารามีอายุหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปี บางทีพี่น้องก็อาจจะสงสัยว่าทำไมคนสมัยก่อนเนี่ยอายุยืนก็เป็นไปได้ที่อายุยืนเพราะว่าไม่ได้ทานพวก อะไรที่แสลงมากไม่เหมือนสมัยเราที่มีทั้ง ยาฆ่าแมลงมีทั้ง พยาธิใบไม้อะไรตสารพัดนะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือการนับวันเวลาของสมัยก่อนนั้นอาจจะเหมือนกับคนพวกพวกเราทั่วไป เวลาที่ไปถามยายคนหนึ่งบอกยายอายุเท่าไหร่ร้อยปี แล้วคนที่อยู่ข้างๆบอกอย่าไปเชื่อเขาบอกไม่เชื่อได้ยังไงดูสิผมหงอกแล้วหนังย่นแล้วเขาก็พูดอย่างนี้ก็คือวัดอายุด้วยความ ด้วยประสบการณ์ด้วยการที่อยู่นานๆนะครับ วันนี้ซาราถึงแก่กรรมทำให้อิสอัคก็ก็รู้สึกเสียใจมาก แล้วก็ต่อไปเขาจะต้องไปหาแม่บ้านก็คือ ไปไปหาผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาจะแต่งงานด้วยและอับราฮัมก็แนะนำว่าให้อย่าไปหาที่อื่นนะ เพราะหาคนอื่นอยู่ในหมู่บ้านอื่นที่ไม่นับถือพระเจ้าเนี่ยกลัวเหลือเกินว่าอิสอัคเนี่ยก็จะหลงผิดไปด้วย ก็เป็นความจริงเหมือนทุกวันเนี่ยที่แต่งงานต่างคนต่างถือหลายครั้งพวกเราก็ไม่ได้ถืออีกเลยเพราะโดนอีกฝ่ายหนึ่งที่ไม่ถือเลยไม่ถืออะไรเลยก็เลยบอกไม่ถือเลยก็ดีเหมือนกัน เนี่ย อับราฮัมเป็นคนที่รับผิดชอบสูง บอกกับลูกบอกเนี่ย ใครก็ตามที่จะพาลูกไปต้องไปหาคนในหมู่บ้านนั้นเท่านั้น ทำให้คิดถึงสมัยก่อนที่ เวลาที่แต่งงานเนี่ยพวกคุณพ่อมิชชันนารีก็จะบอกเนี่ยแต่งงานอย่าไปแต่งงานกับคนอื่นหมู่บ้านอื่นที่ไม่ใช่คริสตชนก็ไม่ใช่รังเกียจเขาแต่อันนี้พูดถึงความเชื่อของเราแล้วถ้าหากว่าทั้งสองสองฝ่ายนี่เชื่อเหมือนกันไปวัดไปวาด้วยกันเนี่ยก็จะทำให้ความเชื่อนั้นถ่ายทอดไปสู่ลูกหลานได้อย่างแข็งแรง แล้วก็ สมัยก่อนก็จะบอกให้เข้าไปในหมู่บ้านที่ เป็นคริสตชนแล้วก็เลือกมา แต่งงานด้วย ก็ทำให้หลายหมู่บ้านตอนนี้ความเชื่อก็ยังมั่นคงเพราะอาศัยการเลือก ที่ถูกต้อง และก็การปฏิบัติด้วยกัน อิสอัคก็ไปแล้วก็ไปเจอผู้หญิงคนหนึ่ง ผู้หญิงคนนั้นก็ พอดีมา กำลังเดินตรงมาแล้วก็ ที่ชื่อว่าเรเบกานี่นะครับเงยหน้าขึ้นเห็นอิสอัคจึงลงจากหลังอูฐและถามผู้รับใช้ว่าชายที่กำลังเดินอยู่ในทุ่งนาตรงมาหาเรานี่เป็นใครคะ ผู้รับใช้ตอบว่าเขาคือนายของข้าพเจ้าเธอจึงเอาผ้าคลุมหน้าไว้ผู้รับใช้เล่าถึงอิสอัค เล่าให้อิสอัครู้ทุกสิ่งที่เขาได้ทำอิสอัคพาเรเบกาเข้าไปในกระโจม ที่เคยเป็นของนางซารามารดาของตน แล้วก็ทำพิธีแต่งงานกับเรเบกา นะครับ และรักนางมาก พี่น้องครับ ความรักที่ อิสอัคมีต่อเรเบกานั้น ก็เป็นการดลใจของพระเจ้าให้เขาได้มีโอกาส แล้ว เราก็จะเห็นว่าในชีวิตของหลายครอบครัว ความสำเร็จของผู้ชายหลายคนเนี่ย ก็จะมี อยู่เบื้องหลังนั้นก็คือเป็นแม่บ้านหรือเป็นภรรยาสิเป็นศรีภรรยา ที่ให้กำลังใจที่ให้ ความบรรเทาใจเวลาที่มีปัญหา เคยมีนักร้องคนหนึ่งก็ ร้องไปร้องไปก็รู้สึกว่าถึงวันเวลาที่อาจจะ คล้ายๆก็จะต้องลง เพราะว่าผู้คนก็นิยมน้อยลง แต่แล้ววันหนึ่งเขาก็ฮึดสู้ แล้วก็ขึ้นมาแบบ แบบดีมากเลยคนก็เลยไปถามว่าเนี่ยคุณไปทำอะไรมาถึงมาเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วก็ดีอย่างนี้ เขาก็บอกว่าผมมีภรรยาของผมอยู่เบื้องหลังนะครับ เขาเป็นคนที่ให้กำลังใจ แล้วก็บอกว่าผมเนี่ยยังมีพลังอีกเยอะ เพราะฉะนั้นความรักที่ภรรยาให้แก่เขานั้นมันเป็นความรักที่รักษาจิตใจของเขาในช่วงนั้นที่มีปัญหา ฉะนั้นพี่น้องครับในชีวิตของเราก็เหมือนกันในครอบครัวนั้นนะ เมื่อเราดูลึกๆเข้าไปแล้วเราก็จะเห็น บางทีจะเป็นแม่หรือจะบางทีจะเป็นภรรยาหรือจะเป็นน้อง ที่ให้กำลังใจ ขอให้พวกเรา ได้อยู่ด้วยกันใกล้ชิด ไม่ใช่ใช้โทรทัศน์ เป็นเครื่อง เอ่อ พูดกับเราแต่ให้มีโอกาสได้ติดต่อกับใครต่อใครที่เราควรจะพูดนะครับ เพราะพระหฤทัยสถานของพระเป็นเจ้าจะหลั่งไหลผ่านทางบุคคลเหล่านั้น ส่วนในพระวรสารวันนี้ ก็ พูดถึง การที่พระเยซูเจ้า เลือกคนชื่อมัทธิว มัทธิวนี่ก็เป็นคนหนึ่งที่มาตอนหลังมาเป็นอัครสาวก แล้วก็ หน้าที่ของเขาก็คือ เป็นคนที่ เก็บภาษี เก็บภาษีนี่ก็คือ การทำลายประเทศชาติ เพราะว่าภาษีนั้นจะส่งไปประเทศ ประเทศโรมัน ไปที่โรมแทนที่จะช่วยหมู่บ้านของตนเองเพราะตอนนั้น ประเทศยิวนั้นเป็นประเทศที่ขึ้นอยู่กับโรมเนี่ยนะครับ ฉะนั้นใครๆก็เกลียดมากเลยแล้วก็แปลกใจที่สุดที่ทำไมพระเยซูเจ้าเลือกใครไม่ได้หรือไงถึงได้มาเอาคนเช่นนี้ แต่พระเยซูเจ้าไม่เลือกเลือกไม่ผิดหรอกครับพระองค์เลือกเอาบุคคลนี้ เพื่อ พระองค์จะได้ขัดเกลาจิตใจของเขา และให้มาเป็นสานุศิษย์ เป็นอัครสาวก พระองค์ตรัสกับเขาว่าจงตามเรามาเถิดเขาก็ลุกขึ้นตามพระองค์ไป แล้วก็เมื่อไปทานอาหารที่บ้านของมัทธิวมีคนเก็บภาษีคนบาปมากมายมาร่วมโต๊ะ โอ้ บางทีพวกเรา มาดูชีวิตในสังคมส่วนมากคนที่เชิญเนี่ยเขาก็จะเชิญคนที่ มีหน้ามีตา เขาจะเชิญคนที่ฐานะ ใกล้ๆกัน คงจะน้อยครั้งที่สุดที่พี่น้องจะเห็นก็คือเชิญคนที่ไม่มีหน้ามีตาหรือขอทานหรือคนที่สังคมทอดทิ้งหรือว่าเป็นคนตกขอบของสังคม แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเพื่อจะได้บุญ มันไม่ใช่ หมูไปไก่มาแต่บางทีหมูไปแล้วไม่มีไก่มาเลยเนี่ยก็จะดีคือช่วยคนที่เขาขัดสนอาจจะไม่ได้จัดงานเลี้ยงแต่อาจจะให้อะไรสักอย่างหนึ่งให้กำลังใจก็ได้หรือว่าจะช่วยแนะนำอะไรบางอย่างหรือจะให้บางอย่างก็แล้วแต่แต่ถ้าหากเราให้ด้วยความ รักที่แท้จริงต่อต่อพระเป็นเจ้าแล้วก็จะอาจอาจจะเป็นการจุดประกายไฟให้บุคคลที่เราช่วยเหลือนั้นเป็นคนดีเป็นคนที่ มีกำลังใจในการที่จะดำรงชีวิตต่อไปหรือจะช่วยสังคมได้มากขึ้น เพราะฉะนั้นในวันนั้นพระเยซูเจ้าพูดสั้นๆแต่มีใจความก็คือว่า คนสบายดีไม่ต้องการหมอ คนเจ็บไข้ต้องการ ก็แน่นอนถ้ามีใครไปหาหมอแล้วบอกว่าไปไหนเนี่ยไปหาหมอมีอะไรเหรอไปเล่นไปดูหน้าหมอคงไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ แต่คงจะไปเพราะว่า ถ้าปวดฟันก็ไปหาหมอฟันคงไม่ไปหาหมอตาแล้วถ้าปวดท้องก็คงไม่ไปหา อะไรสักอย่างหนึ่ง เพราะว่า คนที่ ป่วยก็ต้องการหมอและคนที่รักษาก็คือหมอนั่นเอง ดังนั้นเราจึง เพื่อจะให้ ความหมายของในวันนี้ก็คือพระเยซูเจ้ามาหาคนบาป และพระองค์ไม่ ไม่สะเทือนใจเลยที่ว่าจะมีใครพูดว่าว่าพระองค์อยู่กับคนบาปเพราะนั่นคือเกียรติอันสูงสุดที่พระองค์บอกว่าพระองค์มี ขอพระเป็นเจ้าประทานพระพรให้พี่น้องครับสวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์